ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับแอมอีกแล้วจ้า มื้อนี้แอมจะพาเฮ็ดแกงเขียวหวานไก่จ้า เฮ็ดกินอยู่เยอรมันเนาะจ้าแบบง่ายๆ แต่ว่าเครื่องอาจจะบ่ค่อยครบเท่าบ้านเราเนาะจ้าเนาะ สีสันอาจจะบ่น่ากินเหมือนอยู่บ้านเรา แต่ว่าแอมก็จะคิดอยากกินกับขนมจีนน้ำยานะจ้ะ ก็เลยมากินใส่กับขนมจีนคือจะแซ่บเนาะจ้าเนาะ ใส่ผักหลายๆ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยเนาะจ้า แอมก็จะมีพริกแกงเขียวหวานจ้า นี่แอมซอยพริกสดไว้โรยหน้าเนาะจ้าเนาะ ตกแต่งเพิ่มสีสัน โหระพาอยู่สวนจ้า กระชายนิดนึงเพิ่มความหอม แล้วก็ใบมะกรูดจ้า ถั่วแขกจ้า นี่กะทิหนึ่งกระป๋อง นี่ก็จะเป็นมะเขือจ้า บ่งามเท่าบ้านเฮาเด้อ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าแอมก็อยากเนาะ มันบ่งามสีสันอาจจะบ่สวยเหมือนบ้านเฮาเนาะจ้ะ อันนี้แอมจะใส่เป็นน่องไก่กับอกไก่เนาะจ้ะ แอมซอยสับไว้แล้วเนาะ ซอยหรือสับแล้วเนาะ นี่แอมจะพามาเบิ่งผักเครื่องเคียง แอมก็จะมีนี่จ้ะ แอมต้มขนมจีนไว้แล้ว เสร็จแล้วก็ถ้ากินร้อนๆเลยเนาะจ้ะ นี่แอมก็จะมีผักแพรวปลูกเองงามๆจ้ะ ใบแมงลัก สะระแหน่จ้ะ นี่ก็จะมีนี่จ้ะ หอมแดงฝรั่งเนาะ ผักส้มจ้ะ อยู่นี่ผักเบี้ยวมันจะออกรสชาติเหมือนกับเอ่อผักติ้วบ้านเฮาน่ะจ้ะ ส้มๆคือกันเลยจ้ะ นี่ผักชีลาว ซื้อมาก็บ่ได้กินจนจะเหลืองกลับบ้านเก่าแล้วล่ะจ้ะ นี่กะหล่ำพร้อมเนาะ แล้วแต่ผู้มักจ้ะ เดี๋ยวแอมจะพามาลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะจ้ะเนาะจ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะจ้า แอมเปิดเตาแล้วเนาะ แอมก็จะเอาน้ำมันจ้ะจ้ะ นี่ลงไปนิดนึง เพื่อจะผัดพริกแกงเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดกินอยู่เมืองนอกเฮ็ดแบบง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ นี่แล้วแอมก็จะเอาพริกแกงแกงเขียวหวานเนาะจ้ะเนาะลงไปเลย
จากนั้นแอมก็จะเอาไก่เนาะจ้ะเนาะลงไปผัด
จ้าตอนนี้ไก่ก็เริ่มสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ได้แอมก็จะเติมนี่จ้ะ ซอส ลงไปเลย น้ำตาลจ้ะ ผงปรุงรส คนให้เข้ากันจ้ะจากนั้นแอมก็จะ เติมกะทิกระป๋องลงไปเลยจ้ะ แอมก็จะใส่กระชายเนาะจ้ะเนาะเพิ่มความหอมจ้ะ จ้าหม้อก็เริ่มเดือดแล้วเนาะจ้ะเนาะ แอมก็จะใส่ มะเขือลงไปตอนหม้อเดือดจ้ะมันเขาค่อยจะบ่ดำเนาะ นี่ แอมก็จะคนให้ เข้ากันเดี๋ยวเอาน้ำก่อน เฮ็ดไปกินที่ทำงานเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดไปเพื่อหมู่นำ ผัดพริกแกงซื่อๆเสียงแอมก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเด้แอมเป็นคนแพ้ง่ายๆจ้ะมาอยู่เมืองนอก แพ้บัดสมัยแต่กี้เป็นเด็กน้อยอยู่บ้านเราเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่แพ้คือจั่งอยู่เมืองนอกเด้จ้ะ จากนั้นแอมก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยจ้ะ ใบมะกรูดเอามาจากบ้านเฮาจ้ะแอมเอาออกจากช่องแข็ง พริกนี่แอมจะเอาใส่ที่หลังเนาะจ้ะเนาะเพื่อแอมจะตักออกเพื่อว่า เพื่อเด็กน้อยอยากชิมจ้ะเพราะว่าเด็กๆอยากจะชิมกับพ่อเขาเพื่อแอมย้านฝรั่งกินบ่ได้เบิ่งเด้อจ้ะ เพื่อเพิ่นอยากชิมนำหน่อยนึง แอมจะรอให้เดือดอีกนิดนึงแล้วแอมค่อยจะใส่ถั่วแขกตามไปเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ่งกันอีกรอบนึงจ้า หม้อเริ่มเดือดแล้วแอมก็จะเอานี่ใส่เลยจ้ะถั่วแขก แอมก็จะเอาโหระพาเขาลงไปเลยจ้ะ เพราะแอมบ่อยากให้มะเขือนะจ้ะ มันสุกมากเกินไปเนาะมันบ่กรอบแอมมักกินกรอบๆแน่จ้ะแบบ ให้มันได้เคี้ยวแบบมีผักนำจั่งซี้นะจ้ะ นี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวแอมจะตักให้เด็กๆก่อนจ้ะแล้วแอมก็จะมาตามด้วย พริกสดโรยหน้าเนาะ จ้านี่เนาะแอมก็จะตักใส่ถ้วย แบ่งไว้ให้เด็กๆ หาลางเทื่อเพิ่นก็อยากกินสด ใส่กับข้าวสวยร้อนๆเนาะจ้ะเนาะเด็กๆแหม แอมก็เลยถึงใส่อกไก่ไปนำเพื่อให้เขากินง่ายๆ นี่แอมก็จะ อุ๊ย ตักไปก็เปื้อน นี่จ้ะแอมก็จะ ใส่พริกเนาะจ้ะเนาะ คนไทยกินเฮารสจัดจ้านแหน่จักหน่อย หม้อเขาก็ยังร้อนอยู่เนาะจ้ะเนาะ แอมถึงต้องปิดเตาเพราะว่ามันสุกไว นี่มะเขือก็เริ่มสุกแล้วได้ที่แล้ว นี่แล้วมื้อนี้ก็จะกินกับ ขนมจีนเลยจ้ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ่งตอนแอมจัดใส่ถ้วยเนาะจ้ะเนาะ แกงเขียวหวานไก่เสร็จแล้วจ้า ร้อนๆอยู่เลย มื้อนี้ล่ะจ้ะตอนเที่ยงแอมก็จะกินแซ่บๆ อาจจะกินเป็นน้ำกุ้ยเป็นน้ำเนาะจ้ะเนาะเมามอยกับหมู่พวกกัน นี่ทางนี้ก็จะเป็นของแอมจ้ะ ทางนี้ก็จะเป็นของเด็กๆกับพ่อเพิ่นเนาะบ่ใส่พริกจ้ะ นั่นแอมก็จะกินกับขนมจีนแซ่บๆผักหลายๆ แอมฝากคลิปนี้ไว้นำแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอมแหน่เด้อ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ